Realme 8 และ realme 8 Pro ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาท จัดเต็มด้วยกล้องหลัง 4 ตัว 108 ล้านพิกเซลในเลนส์หลัก คู่กับหน้าจอ Super AMOLED การชาร์จที่เร็วถึง 50 วัตต์ Lenovo Legion 2 Pro เตรียมเปิดตัววันที่ 8 เมษายนนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบคู่ชิปเซ็ต Snapdragon 888 และการชาร์จที่เร็วมากถึง 110 วัตต์ มีข่าวลือ Samsung ซุ่มพัฒนาโทรศัพท์มือถือตระกูล C เตรียมที่จะพัฒนาเป็นมือถือจอพับ 2 ทบ และอาจจะเปิดตัวในสิ้นปีนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Realme ด้วยไหนๆมีการเปิดตัวแล้วนะครับเราจะไม่อัปเดตข่าวเกี่ยวกับเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็เสียดายนะครับก็เลยเอามาอัพในคลิปนี้รวมถึงโทรศัพท์มือถือ gaming อย่าง Lenovo น่าสนใจเหมือนกันและมือถือจอพับได้ 2 ทบแต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกเลยถึงแม้จะอัปเดตช้าแต่ก็มานะครับล่าสุดทาง Realme ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรดอย่าง realme 8 เป็นที่เรียบร้อยครับโดยมี 2 รุ่นด้วยกันได้แก่ realme 8 และ realme 8 Pro ซึ่งจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่น่าสนใจและสเปคที่โดดเด่นในราคาที่ย่อมเยานะครับ realme 8 Series ทั้ง 2 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้วมาพร้อมกับค่า Touch Sampling Rate 180 Hz รองรับความคมชัดของหน้าจอระดับ Full HD+ รวมถึงยังมีอัตราการแสดงผลสัดส่วนของหน้าจอต่อตัวเครื่องอยู่ที่ 90.8% และยังรองรับการปลดล็อกด้วยนิ้วมือโดยที่บนหน้าจอที่เรียกว่า In Display Fingerprint นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้าเป็น In Display Selfie นะครับความละเอียด 16 ล้านพิกเซลที่มีการเจาะรูไว้ที่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ realme 8 ก่อนรุ่นแรกนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลประกบคู่กับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน Macro และ B&W 2 ล้านพิกเซลโดยภายในมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G95 คู่กับแรมมาตรฐาน LPDDR4X มี 2 รุ่นคือ 4 GB แล้วก็ 6 GB โดยความจำ UFS 2.1 128 GB อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์ Discharge ด้วยสำหรับตัว 8 Pro รุ่นพี่จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดมากขึ้นนะครับที่ 108 ล้านพิกเซลพร้อมกับเทคโนโลยี 9 in 1 นะครับก็คือการประสานพิกเซล 9 พิกเซลให้เป็น 1 เดียวเพื่อช่วยให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดนะครับถ่ายภาพได้ดีในที่แสงน้อยด้วยภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 720 RAM 6 GB แล้วก็ 8 GB แบ่งเป็น 2 รุ่นโดยความจำ 128 เท่ากัน แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วมากขึ้นที่ 50 วัตต์ครับ นอกจากนี้ยังมีสีพิเศษนะครับก็คือ Illuminate Yellow สีนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับเจ้าตัว realme 8 นะครับ สเปคเพิ่มเติมของเขาตัวนี้จะรองรับ 2 ซิมและเพิ่ม micro SD card ได้ระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอครับ USB Type C มี Bluetooth 5.1 นะครับ มาพร้อมกับ Realme UI 2.0 Android 11 มี 2 สีได้แก่สี Cyber Silver แล้วก็สี Cyber Black 2 สี ต่อไปที่รุ่นพี่อย่าง realme 8 Pro นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของเขาคือใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ 1 micro SD card Bluetooth 5.0 USB Type C Realme UI 2.0 Android 11 มี 3 สีครับ ได้แก่สี Infinite Blue Infinite Black แล้วก็ Illuminate Yellow ครับ ราคาบ้างเจ้าตัว realme 8 รุ่นเริ่มต้น RAM 4 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 14,999 รูปี อินเดีย หรือประมาณ 6,400 บาทครับ ส่วน realme 8 Pro รุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 17,999 รูปี หรือประมาณ 7,700 บาทครับ ทั้งนี้โทรศัพท์มือถือ realme 8 Series ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับตัว realme 8 5G รุ่นปริศนา ดังนั้นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอน realme 8 5G ก็กำลังจะมาด้วยนะครับในไทย ไว้มีการเปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เราขยับไปที่โทรศัพท์มือถือ gaming phone กันบ้าง โทรศัพท์มือถือ gaming จากบรรดาผู้ผลิต ก็มีการตั้งเป้าที่จะเป็นหนึ่งในวงการนะครับ หลาย ๆ ค่ายมีการเปิดตัวมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Magic 6 หรือจะเป็น ROG Phone 5 หรือ Black Shark 4 นะครับ คราวนี้ก็เหลือแต่ทาง Lenovo รายเดียวนี่แหละที่ยังไม่เปิดตัวสักทีเนาะ ล่าสุดก็ประกาศนะครับวันเปิดตัวของ Lenovo Legion 2 Pro ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยจะเปิดตัวในวันที่ 8 เมษายนที่ประเทศจีน ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบพัดลมคู่ ชิปเซตตัวแรงอย่าง Snapdragon 888 ด้วยในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Lenovo ได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์พัดลมคู่ระบายความร้อนสำหรับ Lenovo Legion 2 Pro ออกมายั่วน้ำลายเราๆแฟนๆนะครับในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม้ว่าในการประกาศครั้งนี้ทางบริษัทไม่ได้เอ่ยถึงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องเลยก็จริงนะครับ แต่จากข้อมูลที่ปรากฏบน Geekbench ทำให้เราทราบได้ว่า สเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 ผสานการทำงานร่วมกับ RAM 16 GB ทำงานอยู่บนระบบ Android 11 นอกจากนี้เอกสารที่รองรับในหน่วยงาน 3C ที่ต่างประเทศทำให้เราได้ทราบถึงข้อมูลเพิ่มเติมว่า Lenovo Legion 2 Pro จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อ USB อยู่ 2 ตำแหน่งครับ ที่รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 110 วัตต์ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นก็เหลือเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นแหละ หน้าจอน่าจะเป็น OLED Refresh rate 144 Hz Storage หรือหน่วยความจำน่าจะเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 หน่วยความจำแบตเตอรี่น่าจะเป็นมาตรฐาน LPDDR ปิดท้ายด้วยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นี่คือการคาดเดานะครับ สุดท้ายวันที่ 8 เนี่ยเราคงจะได้ทราบกันแล้วแหละว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีก ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ ข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ อันนี้ส่วนตัวแอดก็ชอบเหมือนกันนะครับ อยากจะเห็นโทรศัพท์มือถือจอพับได้ 2 ทบมาแล้วสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน แก้ไขปีที่แล้วเป็นปีทองของโทรศัพท์มือถือจอพับได้จริงๆนะครับ เพราะเราเนี่ยได้เห็นการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือจอพับได้ใหม่ๆ มากมายไม่ว่าจะเป็น Galaxy Z Fold 2 Z Flip ของ Samsung นะครับ รวมถึงข่าวคราวที่ Samsung กำลังซุ่มพัฒนา Galaxy Z รุ่นใหม่ ที่จะมาพร้อมกับหน้าจอพับได้ 2 ทบซะด้วย ซึ่งแม้ว่าปีนี้นะครับเราจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือจอม้วนของ Oppo เขาซึ่งล้ำมากนะ อันนั้นก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แค่เอามือแตะข้างๆ หน้าจอก็อ้าออกมาด้วยเทคโนโลยีจอม้วนของเขา แต่เหมือน Samsung เนี่ยจะพัฒนาไปในส่วนของจอพับซะส่วนใหญ่นะครับเพราะล่าสุดมีข้อมูลว่า Samsung กำลังพัฒนามือถือจอพับ 2 ทบ ที่มีข้อต่อพับได้ถึง 2 จุดอยู่นั่นเอง จากข้อมูลบอกว่า Samsung อาจจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือพับได้รุ่นดังกล่าวในช่วงสิ้นปีนี้ เพราะก่อนหน้านี้นะครับได้มีการจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีจอพับได้ในหลาย ๆ ที่เอาไว้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือดีไซน์แบบจอพับ 2 ทบนั่นเอง แต่ดีไซน์นี้นะครับไม่ได้ถูกเอามาแทนที่ Galaxy Z Fold หรือ Z Flip นะครับแต่จะเป็นรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Galaxy Z เท่านั้น แหล่งข่าวบอกว่า Galaxy Z จะเป็นโทรศัพท์มือถือจอพับได้ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะมีอัตราส่วนอยู่ที่ 16 ต่อ 9 หรือ 18 ต่อ 9 ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทำให้สามารถที่จะใช้เล่นเกมได้ รวมถึงเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ในสัดส่วนที่พอเหมาะ ไม่ผิดเพี้ยนไปจากรุ่น Fold รุ่นปัจจุบันที่เราได้เห็นกันนะครับ ที่เป็นสัดส่วนที่ไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือทั่วไปนั่นเอง ดูเหมือนว่า Samsung จะยังลงทุนไปกับหน้าจอพับได้อยู่นะครับ ทั้งๆที่หลาย ๆ แบรนด์เริ่มมาพัฒนาโทรศัพท์มือถือจอม้วนแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Oppo X หรือ LG Rollable และรวมถึง TCL ด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่า Samsung มีเป้าหมายในการขายโทรศัพท์มือถือจอพับได้จำนวนเทียบเท่ากับ Galaxy Note Series หรือมากกว่า 10 ล้านเครื่องต่อปีด้วย อันนี้ก็ต้องมารอรุ้นกันแล้วแหละ ถ้าอยากได้ยอดของการขายโทรศัพท์มือถือจอพับได้ในปริมาณมากๆ ราคามันก็น่าจะเข้าถึงได้ไม่ยากเท่ากับ Galaxy Note Series ด้วยนะครับ ถ้าทำราคาได้แบบนั้นเนี่ยมือถือจอพับได้อาจจะมีผู้ใช้งานมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และยิ่งถ้าเป็นมือถือพับได้ 3 ทบเนี่ยตัวเครื่องอาจจะหนักแต่เวลากางออกมาจริงเหมือนเราได้แท็บเล็ตไปใช้งานเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องมารอตัวจริงนะว่าเครื่องจริงออกมาแล้วการใช้งานประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นิวเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย